titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว แพลตฟอร์มต่างๆ ก็เต็มไปด้วยกิจกรรมที่ล้นหลาม และดาราก็ยุ่งมาก ในฐานะบุคคลชั้นนำในวงการบันเทิงภายในประเทศ เซียวจ้านไม่ได้ไปงานอีเวนต์ทั้งหมด และถ่ายทำในกองถ่ายตลอดทั้งปี ทำตัวไม่โดดเด่น และพฤติกรรมของเขาดูไม่เหมือนดาราดัง แต่เขายังคงทำตัวติดดินเสมอ แต่เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้ได้มีข่าวว่าเซียวจ้านจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าของDragonTv ไม่เพียงแต่แฟนๆ และDragonTv เท่านั้นที่จะดีใจและรู้สึกตื่นเต้น แม้แต่scalper ก็ดีใจมากเช่นเดียวกัน พวกเขาถึงกับหยุดขายตั๋วเพื่อปรับราคาใหม่ทั่วทั้งกระดาน และราคาตั๋วก็พุ่งทะลุเหยียบแสน ทำให้อินเทอร์เน็ตในการจองตั๋วถึงกับล่ม ในขณะเดียวกัน ในวันที่ 24 ธันวาคม ได้มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นในวันเดียวกัน หนึ่งก็คือเซียวจ้านตัดผมใหม่ โดยบอกว่าเพื่อตัดความกังวล 3,000 เส้นออกไป หัวข้อเซียวจ้านตัดผมใหม่ ได้กลายเป็นประเด็นร้อน และถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลายบนอินเทอร์เน็ต ในขณะเดียวกันก็ปรากฏอยู่ในการค้นหาที่มาแรงอีกด้วย แต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น และได้ปรากฏอยู่ในการค้นหาที่มาแรงตลอดทั้งบ่าย เมื่อกุ้งอ้วนได้ตอบกลับแฟนๆว่าเซียวจ้านไม่ได้ไปงานนี้ อย่าฟังคนอื่น ปกป้องความปลอดภัยของทรัพย์สินของคุณ นอกจากนี้ยังมีคำชี้แจงเพิ่มเติมอีกว่า วันนี้ศิลปินตัดผมยาวที่สะสมมาหลายเดือนแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าจะเข้าสู่เวทีใหม่ พร้อมกับบทบาทใหม่ เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวบางอย่างเกี่ยวกับการจัดการเตรียมงาน Follow Up ซึ่งได้รับการสื่อสารและยืนยันกับสตูดิโอแล้ว และตอนนี้เราจะตอบกลับด้วยกัน ศิลปินจะอุทิศตนให้กับการสตาร์ทอัพและถ่ายภาพงานใหม่ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือวันที่ 25 ธันวาคม และจะไม่มีการเตรียมการอื่นใด ในขณะนี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและบริษัทของเราตลอดทาง จากเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆจำนวนมาก รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เห็นเซียวจ้านปรากฏตัวบนเวทีเท่านั้น แต่แฟนๆบางคนที่ได้ซื้อตั๋วไปแล้ว ได้มีการจองโรงแรมและตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว พวกเขารู้สึกขุ่นเคืองในตอนแรก แต่ท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็เริ่มเข้าใจและเริ่มปลอบใจกันเอง เมื่อดูจากยอดการติดตามของเซียวจ้านในปัจจุบัน ก็ปรากฏว่าตอนนี้ยอดการติดตามของเซียวจ้านมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ มียอดคนติดตามสูงถึง 32.097 ล้านคน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นบวก อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านได้ตอบกลับ เพื่อขอโทษทุกคนว่า สวัสดีทุกคน ฉันได้รับความคิดเห็นของคุณ เกี่ยวกับวิธีการสื่อสาร ขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับคุณ เรายังได้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับปัญหาในการสื่อสารนี้ เราได้รับการสอบถามมากมาย เกี่ยวกับงานที่ไม่ได้รับการยืนยันมาก่อน และเราได้รับคำตอบที่ไม่ถูกต้อง ก่อนที่ข้อมูลจะชัดเจน เนื่องจากปัญหาที่เกิดจากข้อผิดพลาดในการสื่อสาร เราจึงขอกล่าวกับคุณอย่างเคร่งขรึมว่า ฉันขอโทษที่เรายังไม่สามารถประสานงานได้ เนื่องจากปัจจัยด้านเวลา หลังจากการทำงานอย่างหนัก ในขณะเดียวกัน เกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอแนะของแฟนๆ บางคน จากการสูญเสียจริงๆ เรากำลังหารืออย่างแข็งขันกับสตูดิโอและจะซิงโครไนซ์วิธีการแก้ปัญหาที่สมเหตุสมผล โดยเร็วที่สุดในภายหลัง ฉันขอโทษอีกครั้งสำหรับความคาดหวังก่อนหน้านี้ของทุกคน และความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น เมื่อดูจากปฏิกิริยาของแฟนๆ แล้ว พวกเขาก็บอกว่าคำตอบนี้จริงใจมาก แสดงถึงความผิดพลาด และแสดงถึงความรับผิดชอบ การสื่อสารที่ผิดพลาดของทีมสตูดิโอและเซียวจ้านไม่ควรถูกตำหนิ แฟนๆ ส่วนใหญ่เข้าใจได้ว่าเซียวจ้านเพิ่งถ่ายทำเสร็จ และเข้าร่วมทีมงานใหม่ และมีปัญหาในการประสานงานในด้านเวลา ทำไมโลกนี้ถึงมีเซียวจ้านเพียงคนเดียว ถ้ามี3คน คนหนึ่งกำลังถ่ายทำ อีกคนกำลังฉลองวันส่งท้ายปีเก่า และอีกคนกำลังพักผ่อน และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ